อันนี้คือไขควงวัดไฟ ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการวัดไฟอะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะให้กับที่โหมดโหมด low แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการวัดไฟที่เก้าสิบ โวลต์ขึ้นไปให้เป็นโหมด high นะครับ ถ้าเราต้องการวัดว่าไฟในบ้านเราอะครับ มันมีตรงไหนจุดขาดไปอะลูกค้าสามารถมาจิ้ม จิ้มแล้วก็ลากมาได้เลยครับ
ก็จะสั่นด้วยนะ
จิ้มจิ้มที่ตีตัวนั่นเลยครับ ถ้าจิ้มอย่างเงี้ยคือตรงนี้สัญญาณไฟมันแรงมากเลย ตรงนี้มีมาลากมาดูได้เลยครับ ลากมาดูได้เลยอ่าตรงเนี้ยแสดงว่าตรงนี้มีมีรอยขาดละ รอยขาดอยู่แถวนี้ อันนี้คือขาดไปแล้ว ไม่มีไฟแล้วตรงนี้
ถ้าสีเขียวนี่คือไม่มีไฟ
ใช่ไม่มีไฟเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดนี้ มันจะเข้า sensitive มาก แค่เข้าใกล้ๆมันนะครับ นี่ครับ
ไม่ต้องถึงกับแตกก็ได้แค่ใกล้รู้
ใช่ครับ อ่า ต้องถึงก็แตกก็ได้ สามารถเปิดปิดไฟได้ อันนี้เป็นไฟฉาย กดปุ๊บเนี่ยเป็นขึ้นไฟฉาย ในที่มืด ใช่แล้วครับผม ตัวถ่านได้ใช้สาย สาม เอ สองก้อนแค่นั้นเอง ใช่ครับถ่านนะครับหมุนเอาเลย นะครับ จะมา สองก้อนแค่นี้เอง ใช่
เดย์หรือไนท์ครีมเดย์ฮะไม่น่าเล่นหรอครับไปต่ออะไรครับเนี่ย มีอะไร test อีกไหม
ก็มี